อ่ะข้อนี้ครับเขาถามว่าสาร A มีจุดเดือดสูงกว่าสาร B เพราะเหตุใดดูจากรูปแล้วเนี่ย โครงสร้างมีเบนซีนเหมือนกันแต่มีคลอรีนอยู่สามอะตอมอันนี้มีแค่สองอะตอมมวลโมเลกุล A มันสูงกว่า ถึงแม้ว่า A เนี่ยจะสภาพขั้วหักล้างหมดแต่ B ไม่หักล้างหมด แต่เขาบอกแล้วว่า A จุดเดือดสูงกว่า B ก็เนื่องมาจากมีแรงระหว่างโมเลกุลที่แข็งแรงกว่า B นะข้อนี้ตรงๆเลยนะง่ายนะครับ สภาพขั้วเนี่ย A ไม่มีแต่ B มีแต่มวลโมเลกุลเหนือกว่าก็เลยชนะได้ อย่าจำนะครับว่ามีขั้วชนะไม่มีขั้วเสมอถ้าไม่มีขั้วมวลโมเลกุลสูงก็แซงได้เหมือนกันอ่ะถัดมาครับข้อสิบ A สามสิบเอ็ดถ้าเราถ้าเราจำได้ transition มันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมรับไปสิบตัวสามสิบเอ็ดจะตรงกับค่าหมู่สามคาบสี่คือ แกลเลียมนั่นเองสามสิบห้าเนี่ย สอง สิบ สิบแปด สามสิบหกถูกไหมท่องเลขอะตอมหมู่แปด สามสิบห้าก็ต้องหมู่เจ็ดก็คือโบรมีน ห้าสิบสามก็คือไอโอดีน ห้าสิบหก สอง สิบ สิบแปด สามสิบหก ห้าสิบสี่ ห้าสิบหกคือหมู่สองก็ต้องเป็นแบเรียมนะชัดเจนละทั้งหมดธาตุ A เป็นธาตุที่อยู่หมู่เดียวกับธาตุที่มีเลขอะตอมห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสามหมู่เจ็ด ห้าสิบเอ็ดก็ต้องหมู่ห้าถูกไหม ก็ผิดแล้วเพราะว่าอะไร A มันอยู่หมู่สามเนาะ B เมื่อเกิดเป็นสารประกอบที่ครบออกเตต B คือโบรมีนเกิดสารประกอบครบออกเตตกับฟอสฟอรัสก็ต้องได้เป็นอะไรครับ P บี อาร์ สาม นี้ถูกไหม คล้ายๆ พี ซี แอล สาม อ่ะนะ โมเลกุลมีขั้วไหมข้อนี้ถูกเห็นไหมครับอ่ะข้อสองถูกอ่ะแต่มันอาจจะถูกมากกว่าหนึ่งข้อดูต่อ C C คือไอโอดีน รับอิเล็กตรอนยากกว่า A B D คือหมู่เจ็ดเนี่ยรับอิเล็กตรอนได้ดีถูกไหมครับ มันจะแพ้แค่โบรมีนเท่านั้นเองแต่มันจะไม่แพ้หมู่สามกับหมู่สองเด็ดขาดงั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับจะแพ้แค่ B อย่างเดียว A กับ D ไม่เกี่ยวนะครับ ถ้า D เป็นอะโลหะ D เป็นอะโลหะอันนี้ไม่ผิดแล้วแบเรียมเป็นโลหะถูกไหมครับอยู่หมู่สอง alkaline earth ไงนะครับก็ตอบข้อที่ถูกมีข้อสองข้อเดียวจริงๆด้วยนะครับ โอเคข้อนี้ ต่อมาข้อสิบเอ็ดนะครับ เขาบอกว่าเอา A x y เนี่ย เอาเอา x กับ y มาทำเป็นไอออนก่อน ถ้า x บวก ห้า y ลบสองสังเกตนะไอออนจะมีอยู่กี่แบบ จะมีแค่ x y สี่กับ x y สามนั่นเองอ่ะมาดูถ้า x y สามก่อน x y สาม x บวกห้า y ลบสองอันนี้จะเป็นประจุลบหนึ่งถูกไหม แต่ถ้าเป็น x ประจุลบเดียวอ่ะ x y สี่อันนี้จะเป็นสามลบ ส่วน a a โลหะหมู่สอง a ต้องสองบวก มีโอกาสไขว้ได้อย่างไรบ้างครับ อันนี้เนาะข้อหนึ่ง ก็ไขว้สองมาไขว้ไขว้สามมาเนาะข้ออื่นไขว้แล้วผิดหมดเลย นะครับตามนี้ อันนี้ข้อสี่ก็ลืมข้อที่สองตรง x y สี่เนาะ